อ่ะหนึ่งสองสาม
ครับผม นี่
ทำอะไรวันนี้เป็นอะไร
แปะผิดด้านครับ
ทำไมผิดด้านยังไงวะปกติมันต้องเป็นยังไง
ปกติมันต้อง ให้ขอบอยู่ด้านบนครับ
อ่า
จะได้ใส่ลงไปได้วันนี้แปะผิดด้าน
อันไหนที่แบบสวมได้ไปเอาวงกลมมาแบบสวมได้ให้เขาดูดิ เออ ผิดแม่งผิดทั้งชุดเลยหาลาก อันนี้คืองานที่ถูกต้องใช่ไหม
นี่เป็นงานที่ถูกต้องครับสวมเข้ามาแล้ว
อ่า
มันจะพอดีขอบเลย
อ่าสวม ก็คืออะคริลิกวงในเราลดลงไปมิลนึงให้แล้วถูกป่ะอ่าดึงออกมาให้เขาเห็นหน่อยว่าลดแล้วมันจะเป็นตัวสวม
ใช่
สวมแบบพอดีพอดีอ่ะฟิตฟิต
โอ้แน่นปัก
อ้าวแกะไม่ออกอีกเวรกรรม เผื่อว่าเป็นประโยชน์กับทุกท่านจะได้ไม่ผิดพลาดเหมือนผมนะครับโปรดดูกันไปเลย อ่ะตัวนี้ เผื่อเพื่อนๆร้านป้ายนะครับอ่าดู
นี่ครับ
อ่าตัวนี้คือตัวไส้ในของเราเนี่ยจะลดลงไปมิลนึงนะครับเวลาตัดเวลาสวมมันก็จะสวมพอดี นะครับ ส่วนในตัวตัวนอกที่โชว์เนี่ยก็คือตัดเนี่ยไซส์ปกติเท่าตัวสแตนเลสนะครับ เนี่ยเท่าตัวสแตนเลสนะครับเท่ากับว่ามันจะเป็นบ่าอยู่ตรงนี้ นะครับแต่บุคคลนี้ เขาติดสลับด้านอ่าติดสลับด้านยังไงไปหยิบให้ให้เห็นหน่อย
ด้านนี้ครับ
เออเขาเอาตัวเขาเอาตัว
ขอบจะอยู่ด้านล่าง
ตัวในเนี่ยมาอยู่ข้างนอกแทนที่เขาจะเอาตัวในเนี่ยมาติดอยู่ตรงนี้แล้วจะได้สวมได้ เข้าใจไหมครับเพื่อนๆงงไหมเพื่อนๆตัวในเนี่ยมันต้องอยู่ข้างในแต่ไอเนี่ยมันทะลึ่งมันเอาตัวในมาอยู่ข้างนอกเวลามันสวมมันก็ เวลามันสวมมันก็สวมกันไม่ได้เห็นไหมเพื่อนๆนึกออกยัง
เป็นบ่าครับบ่าบ่าไปอยู่ด้านล่าง
เออเพราะว่า ใช่เพราะว่าเราทำเป็นบ่าไว้แล้วไงเราคำนวณได้หมดแล้วแผนพังหมดเพราะไอ้ห่าคนนี้คนเดียวเลยอ้าว อ่าตอนนี้มันสวมไม่ได้นะเพื่อนๆทีนี้มันก็ติดด้วยน้ำยาแบบประสานอะคริลิกไปเลยแน่น นะแล้วตอนเช้านี่มานี่จะเอาลูกหนูเจียตรงนี้อีกโอ้โห ยิ่งไปกันใหญ่เลยเพื่อนๆก็เลยบอกเขาว่าเอาน้ำร้อนมาต้ม ต้มน้ำร้อนแล้วก็แช่น้ำร้อนไว้ปรากฏว่าหักไปแล้วหนึ่งอันทิพหาย แต่มันก็จะช่วยได้บางตัวว่ามันมันจะหลุดได้นะครับ เพราะว่าไอ้ตัวน้ำยาตัวนี้มันโดนความร้อนแล้วมันจะหาย น้ำยามันน้ำยาประสานอะคริลิกอ่ะมันจะแพ้ความร้อนหน่อยนึงก็สามารถแงะได้แกะได้ นะครับลองดูเผื่อเป็นประโยชน์นะครับ โอเคแค่นี้ครับสวัสดีครับ